สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปทาง FC ชายใหญ่ด้วยครับ วันนี้มาดูงานอู่กันบ้างครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของลูกค้า แปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทรา นะครับ เพิ่งมาจองรถกับอู่ชายใหญ่ไว้นะครับ ผมจะขึ้นในลักษณะนี้เลยนะครับ คือ ขึ้นชุดคัสซีดำ ลอยกระบะลอยนะครับ ไว้แล้วก็ค่อยไปประกอบเข้ากับรถนะครับ เหตุผลที่ผม เลือกแบบนี้เพราะว่า หนึ่งนะครับ มันทำง่ายมันโล่งนะครับ แล้วเวลาเราเชื่อมเราตัดแก๊สเนี่ยมัน ลูกไฟมันไม่ร่วงไปโดน สายไฟโดนสายลมรั่วนะครับ นี่นะครับ เราก็ขึ้นไว้ลักษณะนี้เลยแล้วก็ ยกตัวนี้ไปประกอบนะครับชุดคัสซีดำเทียมนี่ไปประกอบเข้ากับรถนะครับเดินระบบให้เรียบร้อยนะครับ เดินระบบเติมน้ำมันไฮดรอลิกอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ เราก็ ยกกระบะมาสวมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าในการที่ขึ้นนะครับกระบะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบะกันนะครับ นี่ครับ การที่เราขึ้นกระบะไว้ในลักษณะนี้มันจะ ทำง่ายนะครับ ทำง่ายตรงไหนนะครับคือนี่นะครับดูนะครับมันจะโล่งนะครับมันจะเชื่อมได้ทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะจบไปใน ทีเดียวเลยนะครับ ดูนะครับนี่รอยเชื่อมนะครับ ขาวโบ๊ะครับ นี่ มันจะเก็บความเรียบร้อยไป ทีเดียวไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่างก็จะมุดเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมนะครับแต่ถ้าเป็น เราใส่ ประกอบบนรถนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบอกดำมีอะไรเกะกะไปหมดนะครับ ทำให้การทำงานลำบากครับเวลาเราเชื่อมต่างๆเนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับลูกไฟมันก็จะร่วงลงเข้าไปข้างล่างไปโดน สายไฟมั่ง สายลมมั่งนะครับเกิดการรั่วเสียหายนะครับ ระวังให้ดีขนาดไหนก็ ยังไม่พ้นโดนลูกไฟอยู่ดีครับ เราเลย เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะรถรุ่นใหม่ๆมาโดยมากก็จะสายลมมันก็จะไม่ค่อยได้ใช้แป๊บเบรกแล้วนะครับ จะเป็นสายโพลีสาย พลาสติกแทนนะครับ แล้วก็แบบนี้มันก็ทำง่ายนะครับแล้วเราก็จับ ระดับน้ำให้เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราขึ้นกระบะนะครับ เพราะฉะนั้นกระบะ มันจะไม่เบี้ยวนะครับ แต่ถ้าเราไปขึ้นบนรถนี่ ยังมีโอกาสที่จะเบี้ยวได้นะครับนอกจากที่เราจะ จับระดับน้ำที่คัสซีรถนะครับ หัวท้าย แต่บางครั้งคัสซีรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยคัสซีก็เบี้ยวอยู่ดีครับ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำรอยไว้ลักษณะนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ มาดูความเรียบร้อยของกระบะกันนะครับ ตัวนี้ เราเชื่อมแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าเชื่อมไปก็เจียทิ้งหมดครับแต่เราเชื่อมด้านในครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไม่ต้องลำบากมาเจียนะครับ เห็นไหม ด้านในเต็มหมดนะครับ เพราะว่า ส่วนนี้มันไม่ได้รับแรงอะไรอยู่แล้วครับแค่เป็น ใส่ไฟต๊อปลงต๊อปแรมนะครับไฟข้างเพื่อความสวยงามนะครับ กระบะก็ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกนี้จะเป็นกระบะยาว3.50 เมตรนะครับลูกนี้3.50 เมตร ผมก็จะเลือกเอาเสา พับเสาที่30 เซนมานะครับเพราะว่ากระบะมันสั้นนะครับ แล้วเราไปเอาเสา35มันยิ่งจะทำให้มองดูเป็นกระบะที่ มันสั้นเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเราเอาเสา30นะครับ เสาหน้า30หลัง30นะครับ มันก็จะลดไป10 เซนเนาะเพราะว่า35 35ก็จะเป็น70แต่30 30ก็60นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มฝาข้างได้อีก10 เซนนะครับมันก็จะมองดูเหมือนรถมันยาวขึ้นนะครับแต่จริงๆรถแค่3.50 เมตรนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับ เป็นงานพับนะครับ ผมจะสั่งพับมานะครับไม่ใช่ว่าซื้อเอาตามท้องตลาดนะครับตัวนี้หนา3 มิลนะครับ นี่ดูครับรอยเชื่อมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ล้อมเรียบร้อยนะครับ มีตัวดันท้ายนะครับ ทำ ตัวนี้ทำ slope เพื่อที่เวลาดินมันร่วงลงมานะครับ มันก็จะร่วงลงไปเลยนะครับ ถ้าว่า ตรงนี้เป็นฉากอยู่เดิมๆถ้าเราไม่ใส่แผ่นนี้เข้าไปนี่ ผมว่าจะทำให้ ดิน มันคาอยู่ตรงนี้ครับมันติดตกค้างอยู่ครับ คันนี้เป็น ผมใช้คานข้างเป็นเหล็กรางหน้าสี่นะครับไม่ได้ ใส่เป็นเหล็กพับมาเหมือนทุกคันนะครับเพราะว่า เหล็กที่ผมสั่งมาครับยังมาไม่ถึงแต่รีบที่จะขึ้นนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เหล็ก รางใส่ไปก่อนนะครับ แต่จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ แต่มันจะทำให้น้ำหนักรถเพิ่มขึ้นนะครับ มันหนักนะครับ คานข้างต่างๆนี่เป็นเหล็กรางทั้งหมดนะครับหนักมาก นะครับ เกินความจำเป็นนะครับ แต่พอดีมัน เหล็กที่เราสั่งมันยังไม่เข้ามาครับมันก็มีเฉพาะ พวกเสาพวกอะไรพวกแผงหน้ามันมีอยู่แล้วครับแต่พื้นยังไม่มีก็เลยจำเป็นต้อง เอา เหล็กรางนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แผงหน้าเราก็ใช้เหล็กพับนะครับ นี่ สองลอนนะครับ ข้างบนก็อาจจะ มีพื้นที่ไว้เผื่อ จะวาดรูปวาดฟิวจะเพ้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ หูท้ายผมก็จะใส่สองหูนะครับนี่แบบนี้นะครับ มันจะแข็งแรงครับถ้าเราใส่หูด้านเดียวนะครับหรือใส่ด้านในด้านเดียวนะครับ เวลาเราดัม เวลารถจมนะครับ เราจะใช้วิธีการดีดฝาท้ายเนาะดัมขึ้นให้ฝาท้ายมันยันกับพื้นนะครับเพื่อที่จะให้ล้อหลังลอยขึ้นนะครับ จะทำให้สลักตัวนี้คดนะครับ แต่ถ้าเป็นสองหูนี่เรียบร้อยครับไม่มีปัญหานะครับ จากการใช้งานจริง ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับกระบะอีกลูกนึงนะครับ ขึ้นลอยไว้นะครับ ลูกนั้นจะเป็น3เมตร60นะครับตัวนี้3เมตร50แต่เสาจะ35เซนตัวนี้30เซนนะครับ โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยว ว่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดให้ดูนะครับว่า ยังไงแต่ช่วงนี้มัน งานมันยังเยอะอยู่ครับภารกิจ ยังเยอะจัดอยู่นะครับยังไม่พอมีเวลาที่จะไลฟ์ สดให้ดูนะครับ งั้นก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านแล้วกันนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจกันครับผมขอบคุณมากเลยครับ ที่ให้โอกาส ชายใหญ่ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ บ๊ายบายโชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ